ยังมีไพ่ยังมีน้องหัวใจเด้อ เออเต้นเลยเต้น เออเต้นไล่ไข้เต้นไล่ไข้เออย่อย่อย่อเออ เต้นไล่ไข้หน่อยโอ้โหนี่แน่นี่แน่เออเต้นไล่ไข้หน่อย โอ้พักกะปิพักกะปิพักกะปิเลยเออ นี่นี่ นี่ ชอบเต้นนะชอบเต้นนะ เดี๋ยวคืนนี้งอแงอีกหายใจไม่ออก เออเออแน่ นี่ยกไม้ยกมือแน่
โอ
เออ้
เก่ง
นี่นี
ร่าเริง
่
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไร
ร่าเริงอ่ะ
นี่เออชอบชอบ
แน่
เออ
ชอบ
ชอบเพลงนี้เหรอเออ
มากเลยลูก
เออ
เออเต้นเต้น
เต้นไล่ไข้ไปเลย ดูขี้มูกไหลอีกไหม
ชอบ
เออโอ้ ตีลังกาเหรอ
ชอบ
เออเออ เดี๋ยวพ่อเปิดเพลงมันๆให้ไหม
ลำลูกลำลำเอวาลำเลยลูก
ฮะ เด้อเด้อเออสาธุเด้อเออ สาธุเด้อ นี่นี่ไง
เก่งมาก
นี่โอ้ยขี้มูกย้วยได้ว่าฉ่ำละ นี่เออ นี่แน่นี่แน่เออ โอ้โห นี่แน่
เออเก่งด้วยนะ
เช็ดขี้มูกก่อนเลยขี้มูกฉ่ำแล้ว
เอามาหาย่าได้ไหม
เออเต้นเหงื่อออกไข้จะได้หาย
มาหาย่าได้เช็ด
หาย่าเร็วไปหาย่านู่นเร็ว
มา
เช็ดขี้มูกก่อนเร็ว ลำอยู่นั่นนะ ไปหาย่าเลยเออนี่นี่
มา
เต้นตามเต้นตามเขาเนี่ยเออ
ใกล้ก่อนเอา
จบแล้วเพลงจบแล้ว
เออ
จบแล้วลูก
เออเก่งนะลำที่ลำที่ลำเออโอ้โหเดี๋ยวยก่มือเห็นไหม่
จบแล้ว จบแล้วนี นี โอ้โหเป็นไง
ก็ลำยกมือแล้ว
จบแล้วค่ะ
ยกมือแล้วเออ
จบเออ เดี๋ยวสิอ๋อเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันรำเต้นท่าเดียวเขานี่
ลองลำ เออ
เออเอ้ยโอ้โหพ่อก็ไม่ได้ดู นี่ เต้นนี่ นี่นี่เนี่ยดูสิเดี๋ยวเขาเต้นนี่เออ
ท่ามือ
เออเต้นท่ามือแหวกว่ายนะ เออเออเออ
เออ
เดี๋ยวเวียนหัวนะเดี๋ยวเวียนหัวนะเออ เดี๋ยวเวียนหัวนะ
ร่าเริง ชอบท่าไหนก็จับ
จบแล้วเอวาจบ จบแล้ว นี่นี่นี่ พอแล้วจบแล้วเพลงจบแล้วเดี๋ยวดูเปิดเพลงอื่น